กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Landverse ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการเติมเงินเข้าเกม แล้วก็วิธีการขายเงินออกมาจากในเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะทำยังไงบ้างมีขั้นตอนยุ่งยากหรือเปล่านะครับเอาละขั้นแรกเลยนะครับ คุณก็จะต้องมีบัญชีของ Binance ก่อนนะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็น chain หลักที่เราใช้ในการซื้อขายเหรียญคริปโตหรือว่าเหรียญ USDC ที่เราจะใช้เทรดเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับซึ่ง step ตรงนี้การสมัครนะครับผมอาจจะไม่ได้สอนในคลิปนี้นะครับแต่ว่าสามารถไปหาดูได้จาก Google เลยนะครับแล้วก็เราจำเป็นจะต้องมีการ Verify Account ด้วยบัตรประชาชนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการซื้อเหรียญ USDC เนี่ยจากเว็บไซต์ Binance นะครับซึ่งหลังจากที่เราซื้อแล้วนะมันจะไปเข้าที่กระเป๋า MetaMask ของเรานั่นเองนะครับผมก็คลิกมาที่ MetaMask ทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับแต่ว่าถือว่าใครลงไว้แล้วแล้วมันไม่ปรากฏรูปหมาป่าเนี่ยก็ให้คุณมากดที่ extension ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็กดพินขึ้นมามันก็จะปรากฏอยู่ที่ขวาบนตรงนี้นะครับโอเคครับเราก็กลับมาที่กระเป๋านะครับผมตามคลิปแรกที่เราสอนไว้นะก็คือ BNB กับ USDC นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่มีตังค์อยู่นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะแสดงเป็นตัวอย่างแล้วกันนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก่อนที่คุณจะทำการขายไอเทมออกไปเป็นสกุลเงินไอออนนะครับก็คือคุณจะต้องมี VIP ทางขวามือตรงนี้ก่อนนะครับซึ่ง VIP เนี่ยเราก็จะได้จากแพ็กเกจต่างๆหรือว่าสามารถซื้อผ่าน Moonstone ในเกมก็ได้นะครับราคา 2499 Moonstone หรือว่าตีเป็นเงินจริงเนี่ยก็ตอนนี้ประมาณ700กว่าบาทนะครับผมเราจะมีต้นทุนต่อเดือนเนี่ยประมาณ700กว่าบาทนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆและทุกคนที่อยากจะ earn จากเกมนี้ก็จะต้องลงทุนตรงนี้ก่อนนะครับผมเราก็มาที่เว็บไซต์ของ Ragnarok Landverse นะครับหรือว่า Maxion นั่นเองนะครับจากนั้นครับให้เรากดที่ Launch App ทางด้านขวาบนนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันอยู่นะครับก็คือ Get Ion Token นะครับกดเข้าไปเลย เอาละครับผมหลังจากที่เราเพิ่มเหรียญ Ion ไปแล้วนะครับ step ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ทำแล้วเนาะตามคลิปที่แล้วนะครับตรงนี้นะครับผมเราสามารถเทรด USDC นะครับผม swap เข้ามาเป็นเหรียญ ION ได้แบบอัตรา1ต่อ1นะครับเรามี1 USDC ก็เข้ามาเป็น ION 1 ION เลยนะครับหรือว่าเราจะ swap ION ออกไปเป็น USDC ก็ได้นะครับผม step แรกก็คือ step ที่เราจะเติมเงินเข้ามาในเกมนั่นเองนะก็คือเอาเงิน US เนี่ยเทรดเข้ามาเป็นสกุลเงินในเกมแต่ step ต่อมา step ข้างหลังนะครับเราจะเอาเงินที่เราฟาร์มได้จากในเกมเนี่ยนะครับแลกออกมาเป็นเงิน USDC แล้วเราก็ค่อยเอา USDC นั้นน่ะไปขายเป็นเงินสดในเว็บไซต์ Binance อีกทีหนึ่งนะครับ step ก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับผมก็คือต้นทางมาจาก Binance นะครับซื้อ USDC แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ION ที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณฟาร์มได้คุณก็เอา ION มาเปลี่ยนเป็น USDC ที่หน้าเว็บไซต์นี้และคุณก็เอา USDC ไปขายที่เว็บ Binance อีกทีหนึ่งนะง่ายๆแค่นี้เองครับผมเอาล่ะแล้วทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับทำยังไงก็ขั้นแรกเลยครับผมเขาจะต้องการขออนุญาตก่อนครับนี่ครับคุณใส่ตัวเลขอะไรไปก็ได้ครับมั่วๆครั้งแรกทีหนึ่งนะครับแล้วคุณก็กด allow to use USDC นะครับผมเขาก็จะทำการขออนุญาตครับในการ อนุญาตให้เราเทรดเหรียญนะครับผมซึ่งวิธีการพื้นฐานของการแลกเหรียญอยู่แล้วนะครับในบล็อกเชนนะครับผมก็คือเราจะต้องขออนุญาตก่อน 1 ครั้ง แล้วก็ทำการแลกเหรียญอีก 1 ครั้ง ดังนั้นเราจะเสียค่าแก๊ส 2 ครั้งนั่นเองนะครับเวลาขออนุญาตนะครับผมตรงนี้นะครับก็ให้กดแบบ max ไปเลยนะ สมมุติว่าผมมี USDC อยู่ 300 นะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏเลข 300 นะ แต่อันนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยไม่ได้โชว์ให้ดูนะ ก็หมายความว่าเราจะอนุญาตให้แลกเหรียญได้ 300 USDC นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไม่ max เนี่ย คุณมีอยู่ 300 คุณใส่ไป100นึง แล้วคุณมาแลกหน้าเว็บตรงเนี้ยอีกทีนึงเนี่ย มันจะแลกได้แค่100เดียวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ใส่ max ไปเลยเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะครับผม จากนั้นครับเขาก็จะกินค่าแก๊สเราแบบนี้นะครับ ก็คือค่าแก๊สก็จะเป็นหน่วย BNB ใช่ไหมตามที่สอนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กด approve ได้เลยครับผม หลังจากที่คุณอนุญาตไปแล้วนะครับ คุณก็ใส่ตัวเลขจริง ๆ ที่คุณต้องการ เช่น สมมติว่าคุณอยากจะแลกเข้ามา 300 คุณก็ใส่ 300 ครับ แล้วข้างล่างตรงเนี้ยจากตอนแรกที่เป็น allow to use เนี่ยนะครับ ข้างล่างตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นคำว่า mint ion USD ครับ นี่คือ step ที่2นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกดคำว่า mint ion USD เมื่อไหร่ก็จะทำการแลกเหรียญ USDC เข้ามาเป็นเหรียญ ION ของในเกมทันที ทีนี้ครับพอเรามีเหรียญ ION อยู่ในบัญชีของเราแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะปรากฏ ION นะครับผมสามารถเข้ามาเช็คดูได้ถ้าเราเติมเข้าไป แล้วเราจะทำการเติมเงินเข้าเกมยังไงนะครับวิธีการก็คือกดไปที่ Launch App เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นครับผมก็ไปที่ Inventory นะครับเอาละครับหลังจากที่เราเข้ามาใน Inventory นะครับผมเราก็ทำการล็อกอิน ID เกมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลในหน้าต่างนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่แนะนำไปทีละอันละกัน เริ่มจากซ้ายบนนะครับก็เป็นเกม ID ของเรานะครับ แล้วก็ทางด้านถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นเลขรหัสของกระเป๋าเงินคริปโตของเรานะฮะสามารถเช็คได้ว่าเราลิงก์ถูกกระเป๋าหรือเปล่านะครับ ต่อมาเป็นสกุลเงิน Adamantine นะครับที่สามารถขุดแร่จากในเกมได้นะครับ แล้วก็เป็น Ion Token ที่เราเติมเงินเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนทางขวาตรงนี้ครับผม Account Mailbox เนี่ยก็คือไอเทมที่จะถูกส่งเข้าไปใน Rolodex ในเกมของเรานะครับ ต่อมาครับผมตรงนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะครับก็คือ Hera แล้วก็ Moonstone ครับ อันนี้เป็นสกุลเงินที่เอาไว้ซื้อของใน Cash Shop จากในเกมนั่นเองนะครับ ต่อมาทางด้านล่างครับเกม Inventory นะครับ ตรงนี้ก็คือกระเป๋า Alternate E ที่เราถือของอยู่และกระเป๋า Alternate Q ที่ตัวละครเราสวมใส่ของอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนทางขวาครับผม My NFT นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือไอเทมที่เราแปลงของสวมใส่ในเกมขึ้นมาเป็นสินค้า NFT ครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินกันก่อนละกันนะครับ วิธีการเติมเงินเนี่ยก็คือการเติม Moonstone นะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม จากนั้นครับมันก็จะมาที่หน้าเติม Moonstone นะครับ ก็โอเค มันก็จะมีบอกว่าเราจะเติมแพ็คไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ วิธีการเติมก็ง่ายๆครับผม หลังจากที่เรามีไอออนแล้ว เราก็กดไปที่แพ็คที่เราอยากจะเติมได้เลย เช่น สมมติว่าเราอยากจะเติมแพ็ค100ไอออนใช่ไหมครับ ก็กดเข้าไป จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็จะมีเกม ID โชว์ตรงนี้ คุณก็ทำการเช็คว่าโอเคเป็น ID เกมของคุณถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าคุณจะสามารถเติมให้เพื่อนก็ได้แบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับ ใส่ ID เกมของเพื่อนก็ได้ครับผม แต่ว่าโอเค ถ้าเราเติมเข้าของเราใช่ไหม เราก็ทำการ allow to use ion ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือก็จะเสียค่าแก๊สอะไรแบบนี้ทางด้านขวาบนเหมือนเดิม จากนั้นครับผม พอเรา allow เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าเติมเงินเหมือนเดิม และเราก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับให้กดว่าเราจะไม่ refund ใช่ไหม confirm หรือเปล่าเราก็ติ๊กตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็กดซื้อได้เลย เท่านี้เองครับ ก็จะเสร็จแล้วครับผม แล้วเวลาซื้อแพ็คต่างๆหลายอย่างแพ็ค presale อะไรแบบนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันเลยครับผม ก็คือเข้าไปที่หน้าลิงก์ของเขาที่ขายแพ็คแล้วเราก็กดซื้อก็ allow ก่อน 1 ครั้ง แล้วก็กดซื้อจริง 1 ครั้งแค่นั้นเองครับผม เอาล่ะทีนี้ต่อมาครับ เรามาดูstep ของการขายของกันบ้างดีกว่านะครับ วิธีการขายของนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเปิดได้ฟินเฮมอันนี้มาอันหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นสินค้าที่อยู่ในกระเป๋าที่ตัวละครผมถืออยู่นะครับฟินเฮมอันนี้นะ ผมก็กดมาที่ฟินเฮมนะครับ ทางด้าน Game Inventory แล้วก็กดคำว่า Mint NFT ครับอ๋อพอดีตรงนี้ผมล็อกอินเกมอยู่นะครับ เราก็จะไม่สามารถเอาของออกจากเกมได้ เราต้อง logout ออกมาก่อนครับผมถึงจะขายของได้นะเดี๋ยวผมไป logout แป๊บหนึ่งโอเคครับ เรา logout เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดอีกทีหนึ่ง Mint NFT นะครับ จากนั้นครับทางระบบก็จะแปลงไอเทมในเกมมาเป็นไอเทม NFT หรือว่าสินค้าที่พร้อมที่จะลงตลาดนั่นเองนะครับ พอมาเป็นสินค้า NFT แล้วนะครับ กดไปที่สินค้าที่เราต้องการจะขายครับผม จะมีฟังก์ชันอยู่ 2 อันนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ redeem NFT redeem NFT ก็คือการเอาไอเทม NFT กลับเข้าไปในเกมครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลอง redeem NFT ให้ดูสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่น ผมจะเอากาต้าเนี้ยเข้าไปในเกมนะครับ ผมก็กด redeem NFT ครับ จากนั้นครับผมก็แน่นอนครับเสียตังค์เหมือนเดิมนะครับ เสียค่าแก๊ส โอเคครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งก็จะปรากฏหน้าต่างโปลิงยิ้มแบบนี้นะครับ ทีนี้กาต้าเมื่อกี้ครับมันจะไปไหนครับผม มันจะขึ้นมาอยู่ที่ Account Mailbox ข้างบนตรงนี้ครับตรงนี้เราก็ refresh ได้นะ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า transaction มันเยอะเนี่ยก็จะใช้เวลานานนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับไอเทมคุณไม่ได้หายไปไหนนะ โอเค หลังจากที่เราได้ไอเทมมาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ไอเทมตรงนี้ครับ แล้วก็กด send item ครับ ระบบก็จะทำการส่งไอเทมที่คุณซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปในเกมผ่านระบบ Rolodex หรือว่าอีเมลของในเกมที่เป็นรูปจดหมายนั่นเองนะครับผมก็กดไปได้เลยครับ แบบนี้ครับ คุณก็รับของเข้าเกมได้เลยครับผม เอาล่ะทีนี้เราจะมาขายของกันบ้างนะครับ ก็คือเราจะขายฟินเฮมอันนี้นะ เราก็กดที่ฟินเฮมครับ แล้วก็มากดทางขวาครับผมคำว่า sell NFT ครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรายการที่เราตั้งขายอยู่นะครับผม ทางฝั่งซ้ายก็คือไอเทม NFT ของเรานะครับ ทางฝั่งขวาก็คือไอเทมที่เราวางขายอยู่ในตลาดนะครับ สมมติว่าเราอยากจะขายฟินเฮมอันนี้นะครับ เราก็กดคำว่า sell now ตอนแรกนะครับผมเราก็จะต้องขออนุญาตในการขายเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมขอไปแล้วเนาะ ตรงเนี้ยเราก็ใส่ราคาที่เราอยากขายได้เลย สมมติว่าผมอยากขาย 10 ไอออนนะครับ เราก็กด start listing แบบนี้ครับ ฟินเฮมของเรานะครับก็จะมาปรากฏในตลาดละนะครับผมหลังจากที่เราตั้งขายเสร็จแล้วนะครับเราอยากจะรู้ว่าไอเทมที่เราขายเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะครับผมก็กดที่ select game ข้างบนครับแล้วก็กด Ragnarok Landverse นะครับ จากนั้นครับก็จะเด้งมาที่หน้าของ Marketplace นั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ครับผมฟินเฮมของผมเนี่ยนี่ครับมันก็จะมาปรากฏเป็นรายการแรกสุดนะครับหลังจากที่เราลงขายมันจะอัปเดตมาเป็นรายการแรกเลย10ไอออนอันนี้ก็จะมาปรากฏที่ตลาดแบบนี้แล้วคนที่อยากจะมาซื้อของในตลาดนะครับก็สามารถกด buy item ของเราได้เลยครับผมหลังจากที่ซื้อแล้วนะครับเราก็จะโดนหักค่าภาษี 20% นะครับแล้วก็ได้ไอออนคืนไปอย่างผมขาย10อย่างเงี้ยผมก็จะได้8ไอออนคืนไปแบบนี้นะครับผม สมมุติว่าเราขายไอออนจนพอใจแล้วนะครับเราอยากจะเอาไอออนออกไปก็กลับไปที่ step เดิมก็คือกดไปที่ Launch App แล้วก็ไปที่ Get Ion Token เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกตอนแรกนะก็คือสลับฝั่งก็คือ Trade Ion ออกไปกลายเป็น USDC นั่นเองนะครับแค่นี้เองง่ายๆครับผมวิธีการขายของออกมาเป็นเงินจริงนะครับสำหรับ Ragnarok Landverse แต่ว่ามันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือ Maxion Dex นะครับผมตรงนี้ครับมันจะเป็นการ swap สกุลเงินระหว่างโทเค็นของตัวเกมเองก็คือสกุลเงิน Ion และสกุลเงิน Adamantine นะครับตัว ADA เนี่ยเป็นแร่ที่เราขุดได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดให้ขุดนะครับจะเปิดให้ MA หน้านะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ